สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจ่ายตลาดนะครับผมไม่เคยรีวิวอย่างเงี้ยสักทีครับ ไปจ่ายตลาดด้วยชุดบ้านๆเราเนี่ยฮะไปจ่ายตลาดที่ตลาดชัชวาลลำลูกกานะครับผม วันนี้แฟนผม ผมเน้นให้ภรรยาผมพักผ่อนนะครับตอนนี้ การทำคลิปจะเน้นอยู่ใกล้ๆบ้าน พอถึงเดือน หน้าหนาวหรือหน้าฝนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวอยุธยากันต่อนะครับผม นะครับผมตอนนี้กำลังขับรถออกจาก หมู่บ้าน เจอกันนะครับผม ไปดูปลาทูว่าปลาทู กับผักติ้ว ปลาทูแล้วก็ผักติ้วอยู่ร้านไหน ปลาทูผักติ้วถั่วฝักยาว ขนมจีน โอเคเอาขนมจีนก่อนเลยก็แล้วกัน ได้ไปแล้วสองอย่าง ผักติ้วขนมจีนขนมจีนซื้อผิดอีก ภรรยาสั่งว่า25 บาทดันไปเอา15 บาท ไม่เป็นไร15 บาทก็กินโมเบิร์ตแล้วแหละ ตอนนี้เหลือได้ถั่วฝักยาวผักติ้ว ต่อไปหาปลาทูก่อน หาปลาทูก่อนหาปลาทู ชมบรรยากาศนะครับ ตลาดลำลูกกาชัชวาล คลองเจ็ด เป็นตลาดที่ใหญ่ครับใหญ่ ตลาดสด มันก็มีทั้งตลาดสดตลาด ขายของแห้งของสดนะครับ เป็นพื้นที่เป็นกันไป หาซื้อปลาทู โอเคเจอแล้ว ไปซื้อปลาทูก่อน เอาตัวเจ๋งๆเลย มีมะละกอ ไป ทำส้มตำใส่กุ้งสด แล้วก็ ขนมจีน แล้วก็มะเขือลาย ถั่วฝักยาวปลาทูขาดไม่ได้เลยปลาทู ผักติ้วเพื่อจะไปอย่างผักติ้ว ซื้อมา2 กรัม คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับประมาณนี้ครับรีวิวแถวๆบ้านบรรยากาศ ตลาดสด ชัชวาลลำลูกกา คนเยอะครับตลาดนี้ ถ้ายังไงก็ มีโอกาสก็แวะมานะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม